แตนแตน
ได้หรอก
แต่แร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 น อะไรเนาะเดี๋ยว
ไหนเห็นแกงยังไม่เห็นแกงเลย ไหนยังไม่เห็นแกงเลย
<laughs> คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะ โอ้โห มาคนนี้เขาเป็น
เอาเลย
นักการพันโรงอยู่โรงเรียนของเรา เข้าฉากหน่อยวะ จะเป็นไรก็ผมอนุญาตแล้ว เข้าฉากได้ ท่านมามาชิมดูดิ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วโหนี่
ทำไมมองไม่เห็นบ่ มะนาวบีบหน่อย
เห็นแต่มือ
เฮ้
อืม
มาชิมดูดิ เอา
จิ้ม
ชิมทางนู้น ฝั่งนู้น
พวกหมานากัด
หมาไม่กัดหรอก หมาผมมัน หมาฉลาด
อืม
ยังไงก็ชิมเอา นี่
เฮ้ย
เย่ ชิมเลยเออ ก็ ต้มให้
ยกเป็นน่องเลย
นั่นแหละ เอา ข้าวกินด้วยกันไหม
เอาเลยเอาเลยครับสั่งกินก๋วยเตี๋ยวละ
คุณผู้ชม มา
เอาเลย
<laughs> มี ดารารับเชิญมาตะกี้เขาอยากชิม เป็นยังไงล่ะชิมไปแล้ว เดี๋ยวผมก็ชิมเหมือนกันแหละเนาะ
เจ้าของจิ้ม
นี่แหละเขาเรียกว่ารสชาติแบบบ้านๆ รส รสชาติแบบสระกราวเดอะซีรีส์ คุณผู้ชมมาว่ากินด้วยกัน เรียกใครก็เรียกเพื่อนๆใน YouTube นั่นแหละ ที่เห็นคลิปเรานี่แหละ ต้มไก่บ้าน ต้มทั้งตัวเลยนี่ต้มตั้งหลายชั่วโมงแล้วมัน มาผ่านโรง จิต ชิมน้ำอีกอ่ะคุณผู้ชม นี่ต้มจนเปื่อย เราต้มหลายชั่วโมง ทั้งแก๊สทั้ง ทั้งไอ้นั่น ทั้งอะไร ทั้งฟืน อยู่หลังบ้านของเรามีฟืนอยู่ เอาแบบต้มกระจอกกระจอกแบบบ้านๆสระกราวเดอะซีรีส์ เอามะนาวอีกนิดหนึ่งไหม ก็ใส่ได้ อันนี้คือพริกลอยนะ ต้มใส่อะไรบ้างล่ะ ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่ยอดมะขามอ่อน บ่มีเยอะแยะข้างรั้ว ใส่ผงชูรสด้วยความอร่อย ถ้าขาดผงชูรสเมื่อไหร่ก็
แล้ว
มันก็จะกร่อยๆทันทีนะฮะ
บีบมะนาวใส่ด้วย
ใช่ มะนาวก็ใส่ไปแล้ว อันนี้คือพริกลอยของเรา มันก็ไม่ยาก ต้มไก่บ้าน นี่ดู ฉีกแบบฟิตฟิตเลย หรือจะกินแต่ไก่ ไม่กินกับก็ได้ นี่
กิน
นี่ เอานะ ซดน้ำก่อน
เอาเหมือนเดิมบ่ค่ะก็เหมือนกันบ่
เอาน้ำใส
โอ้ใช่
ก็ไม่ต้องใส่อะไรมาก โดยเฉพาะเครื่องปรุงก็ใส่แค่
ใบตะเพราไม่ได้ใส่
อันนี้ก็เส้นมัน ไอ้ลำไส้มัน เสียดาย กินข้าวเช้าอืมไม่มีใครกล้าลงฉากเราด้วย ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วถ้ามีโฆษณา เพื่อนๆก็ช่วยดูด้วย ดูทำอะไรล่ะ เพราะว่าโฆษณานี่มันจะเป็นยาชูกำลังให้กับคนทำคลิปไง จริงบ่จริง คุณผู้ชมเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวไป ต้มไก่บ้านจ้าทั้งตัวแซ่บๆแบบสระกราวเดอะซีรีส์แตนแตนแตนแต่แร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 น